การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องปกติสำหรับกองถ่ายที่ต้องมีการถ่ายฉากแอคชั่นเป็นส่วนประกอบหรือตั้งใจทำแนวแอคชั่นจริงๆไปเลยก็คงจะเป็นเรื่องราวอุบัติเหตุที่ทีมงานและนักแสดงคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนื่องจากมนุษย์เราถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถผิดพลาดได้ไม่ใช่เครื่องจักรที่สามารถรันงานทุกอย่างตามคำสั่งได้แบบ 100% โอกาสผิดพลาดนั้นจึงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแม้ว่าบางครั้งความผิดพลาดเหล่านั้นมันจะทำให้ได้ฉากที่น่าประทับใจกลับออกมาก็ตามนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าจะมีนักแสดงคนไหนที่บาดเจ็บจริงตอนถ่ายทำและเป็นกรณีที่น่าสนใจกันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับตำนานถังขยะจาก The Godfather ปี 1972 The Godfather ภาคแรกนั้นจะมีตำนานสุดดิบฉากหนึ่งที่มันได้ใจผู้ชมมากๆอย่างฉากที่ตัวละครซันนี่ของเจมส์คาร์นต้องเดินทางไปกระทืบตัวละครคาโลซึ่งรับบทโดยเจียนี่รูโซที่บริเวณข้างถนนก่อนที่เขาจะจับตัวละครนี้เหวี่ยงลงไปในกองถังขยะแบบเต็มๆจนได้ใจผู้ชมไปแบบ 100% เนื่องจากตัวละครคาโลได้ทำการตบตีภรรยาของเขาที่เป็นน้องสาวของซันนี่อย่างหนักจนได้รับบาดเจ็บมาแล้วแต่ในความเป็นจริงความน่ากลัวของฉากนี้มันก็คงจะเป็นจังหวะที่นักแสดงอย่างจีอานี่รูโซดันได้รับบาดเจ็บจริงๆต่างหากเพราะได้มีรายงานออกมานอกรอบว่าซี่โครงของเขาหักไป2ซี่และข้อศอกของเขาก็ยังหักเพิ่มอีกด้วยภายหลังหลายๆคนที่รู้ความจริงในฉากนี้แล้วจึงอาจจะกลับมาสงสารจีอานี่รูโซมากกว่าจนลืมความเลวของเขาในภาพยนตร์ไปเลยก็ได้ นิ้วเท้าแตกจาก The Lord of the Rings The Two Towers ปี 2002 ในภาพยนตร์ภาคต่อของมหาศึกแหวนชิงพิภพนั้นประมาณช่วงต้นของเรื่องเราจะได้พบกับฉากที่อารากอนและทีมเข้าใจผิดว่ากลุ่มฮอบบิทนั้นน่าจะตายไปแล้วตัวอารากอนที่รับบทโดยวิโก้มอนเทนเซนที่เป็นคนดิบๆอยู่แล้วจึงตัดสินใจด้นสดระบายอารมณ์ของตัวละครด้วยการเตะหมวกเหล็กแถวๆนั้นจนกระเด็นพร้อมกับร้องเสียงหลงตามออกมาจนได้ฉากที่ดีอย่างที่เราเห็นไปในภาพยนตร์แต่จริงๆแล้วเสียงร้องนั้นมันไม่ใช่เสียงร้องของความโกรธเกรี้ยวของการแสดงแต่อย่างใดแต่มันมาจากเสียงของนักแสดงที่ร้องออกมาเพราะเจ็บนิ้วเท้าจริงๆต่างหากเนื่องจากหมวกเหล็กนั้นมันหนักมากๆส่งผลให้นิ้วเท้าของตัววีโก้หักไป2นิ้วแค่นั้นยังไม่พอทางผู้กำกับอย่างปีเตอร์แจ็กสันก็ยังเข้าใจว่านักแสดงของเขาทุ่มสุดตัวแบบสุดๆไปแล้วก่อนจะมารู้ภายหลังว่าวิโก้นั้นบาดเจ็บที่นิ้วเท้าอย่างหนักแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้เราได้เห็น reaction ของตัวละครที่สมจริงสุดๆในฉากนี้แทนและมันก็คงจะหาจากจังหวะอื่นไม่ได้แน่นอน รถคลาสสิกมรณะจาก Kill Bill Volume 2 ปี 2004 แม้ว่าจะมีความสัมพันธ์อันดีกับอูมาเทอร์แมนมาตลอด แต่สุดท้ายมันก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้เควนตินจะต้องแตกหักกับเธอจนได้ และเหตุการณ์นั้นมันก็ได้เกิดขึ้นใน Kill Bill Volume 2 ซะด้วย โดยในฉากฉากหนึ่งของเรื่อง ที่ตัวละครเบียทริกคิโดของอูมาเทอร์แมนจะต้องทำการขับรถคลาสสิกคันหนึ่ง และพูดต่อหน้ากล้องไปเรื่อยๆไม่หยุด ซึ่งถ้าดูผิวเผินเราจะพบว่าฉากฉากนี้มันอาจจะดูธรรมดามากๆ แต่อูมาเทอร์แมนก็ไม่คิดแบบนั้น เพราะเธอจับสังเกตได้ว่ารถนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมมากนัก และอาจจะพังได้ตลอดเวลา เธอจึงบอกทางเควนตินไปตรงๆ ว่าเธอจะไม่ขับรถคันนี้เด็ดขาด แต่ทางเควนตินก็ยังยืนกรานว่าจะใช้รถคันนี้ในการถ่ายทำอยู่ดี ผลก็คือในตอนถ่ายทำอูมาเทอร์แมนก็ได้ประสบอุบัติเหตุจริงๆ เนื่องจากเธอต้องขับรถเร็วถึง 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้ได้ภาพที่ดูสวยงาม และผมจะต้องปลิวแบบสมจริง แต่รถรุ่นเก่าที่เธอขับอย่าง Volks Karmann Ghia ก็ดันมียางแคบๆ ซึ่งไม่เหมาะกับการวิ่งในทางที่มีฝุ่นเลย เธอจึงบังคับรถไม่อยู่ และเสียหลักชนต้นไม้ จนได้รับบาดเจ็บที่ท้ายทอยและหัวเข่ามาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะทำให้อูมาเทอร์แมนแตกหักกับเควนตินตารันติโนมานานหลายปี แต่ในที่สุดทั้งสองก็กลับมาคืนดีติดต่อกันจนได้ทำให้แฟนๆมีลุ้นเล็กๆ ว่าหรือมันจะสามารถเกิด Kill Bill 3 ขึ้นมาได้จริงๆ
De amores llora una rosa.
เฝือกของแบรดพิตต์จากเซเว่นปี 1995 เซเว่นคือผลงานในช่วงยุค 90 ที่แบรดพิตต์ได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากๆ รวมไปถึงการศึกษาและเรียนรู้วิธีการนำเสนอตัวละครออกมาให้มีมิติมากที่สุด แต่สิ่งที่สมบทบาทมากๆสำหรับแบรดพิตต์ก็คือแขนที่ได้รับบาดเจ็บของเขาขณะที่ต้องสวมเฝือกอ่อนนั้น มันดันเกิดขึ้นจริงในฉากที่ตัวละครของเขาอย่างนักสืบเมลต้องออกไปตามล่าฆาตกรหลักของเรื่องท่ามกลางสายฝนพอดีและแบรดพิตต์ก็ดันได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในฉากดังกล่าว ซึ่งเป็นช่วงที่เขาต้องวิ่งผ่านรถจนเลือดโชกจริงๆ และต้องใส่เฝือกที่แขนเอาไว้ เนื่องจากเอ็นของเขามันอักเสบรุนแรงมากๆ ทีมงานจึงต้องแก้ไขบทให้นักสืบเมลได้รับบาดเจ็บที่แขนเพิ่มเข้าไป ทั้งๆที่ในตอนแรกเขาจะได้รับบาดเจ็บในส่วนอื่นๆจากฉากนี้ประมาณนึงอยู่แล้ว การถ่ายทำหลังจากนั้นจึงยากลำบากสำหรับนักแสดงมากๆ เพราะแบรดพิตต์จะต้องย้อนกลับไปถ่ายฉากที่ตัวละครไม่มีสายคล้องแขนอีกครั้ง รวมไปถึงบางฉากเขายังต้องกลับมาวิ่งจริงๆอีกเยอะมากๆ แถมการที่ผู้กำกับเป็นเดวิดฟินเชอร์นั้น ตัวนักแสดงอย่างเขาก็คงจะรู้ดีว่าแค่ take เดียวยังไงมันก็ไม่พอแน่ๆ นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับทุกคนในกองถ่ายโดยแท้จริง โดยเฉพาะกับตัวแบรดพิตต์เอง มาร์ตินชีนมือแตกใน Apocalypse Now ปี 1979 หนึ่งในความยอดเยี่ยมของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันคือฉากเปิดเรื่องที่ภาพยนตร์ได้ทำการเล่าเรื่องของกัปตันเบนจามินวิลลาร์ดที่รับบทโดยมาร์ตินชีนและนำเสนอว่านายทหารคนนี้มีอาการทางจิตที่เป็นผลกระทบจากสงครามหนักแค่ไหน ซึ่งทางมาร์ตินชีนก็ได้พยายามที่จะนำเสนออาการของตัวละครออกมาให้สมจริงที่สุด ผ่านการบอกเล่าว่าตัวละครนั้นเมาจนสติหลุดจริงๆ อย่างการดื่มเหล้าและเดินวนรอบห้องไปมา ก่อนจะตัดสินใจชกกระจกแบบจริงๆ จนเลือดไหลออกมาจากมืออย่างหนัก แถมเขายังยอมลงทุนเอาเลือดมาทาหน้าทาตัว และลงไปกลิ้งบนที่นอนต่ออีกด้วย ฉากนี้จึงสมบูรณ์แบบมากๆ และสามารถสรุปความเป็นตัวตนของกัปตันเบนจามินวิลลาร์ดได้แบบเบ็ดเสร็จเลยทีเดียว แถมที่สำคัญเลยก็คือ มันยังได้ยกระดับให้ภาพยนตร์กลายเป็นงานอมตะจากยุค 70 ที่ทรงคุณค่าสุดๆไปแล้ว แดริล ฮันนาข้อศอกหักไปหลายจุดจาก Blade Runner ปี 1982 แม้ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้นักแสดงชื่อดังในเวลานั้นอย่างแดริล ฮันนาจะต้องรับบทเป็นมนุษย์เทียมคริส แอนดรอยสาวสวยในภาพยนตร์สุดล้ำที่มาก่อนกาลอย่าง Blade Runner ของผู้กำกับริดลีย์ สกอตแต่ก็อย่าลืมไปอย่างเด็ดขาดว่าจริงๆแล้วเธอเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาก็เท่านั้นและก็ไม่ได้ทนทานต่อความเจ็บปวดหลายๆอย่างแบบที่แอนดรอยสามารถเป็นได้ซึ่งในฉากหนึ่งที่ตัวละครเพรสต้องเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆที่ฝนกำลังตกลงมาอย่างหนักเพื่อเข้าไปพบกับตัวละคร JF เซบาสเตียนซึ่งเป็นนักออกแบบพันธุกรรมมากฝีมือจะมีจังหวะหนึ่งที่เพรสจะต้องวิ่งหนีด้วยความกลัวจนลื่นล้มและพลาดท่าทำแขนไปโดนกระจกซึ่งในฉากนี้นักแสดงอย่างแดริล ฮันนาก็ได้พลาดท่าล้มลงไปจริงๆไม่ได้เป็นการล้มตามสคริปต์แต่อย่างใดแต่เธอก็สามารถทนแสดงต่อได้จนจบฉากนี้ซึ่งหลังจากกลับมาตรวจสอบอาการบาดเจ็บแล้วนั้นทีมงานก็ได้พบว่าข้อศอกของเธอมันหักไปเกือบ8จุดตามกระดูกส่วนต่างๆแต่นั่นมันก็ได้แสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเธอได้เป็นอย่างดีแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นเธอควรจะหยุดพักและปฐมพยาบาลเบื้องต้นมากกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายบาดเจ็บและบอบช้ำไปมากกว่านั้น กระโดดลงหน้าผาพร้อมกับความเจ็บปวดจาก First Blood ปี 1982 หากย้อนไปในภาพยนตร์ภาคแรกของแฟรนไชส์แรมโบ้ที่สร้างชื่อให้ซิลเวสเตอร์ สตาโลนนั้นเราจะพบว่าภาพยนตร์มีความแตกต่างจากภาคหลังๆค่อนข้างมากเพราะมันทั้งดิบเถื่อนและโหดในสไตล์อเมริกันแบบสุดๆแถมตัวแรมโบ้เองก็ยังต้องสู้กับตำรวจที่ทำให้ฝั่งผู้ชมลังเลในความรู้สึกของตัวเองเวลารับชมอีกต่างหากแต่หนึ่งในฉากสำคัญของเรื่องซึ่งเป็นฉากการไล่ล่าในช่วงแรกๆนั้นจะมีฉากหนึ่งที่ซิลเวสเตอร์ สตาโลนได้รับบาดเจ็บจริงๆอย่างฉากที่เขากำลังพยายามปีนหน้าผาเพื่อหลบหนีการไล่ล่าของตำรวจและเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินไล่ตามเขามาไม่หยุดแถมยังมีมือสไนเปอร์คอยส่องเขาจากระยะไกลเข้ามาเรื่อยๆอีกต่างหากทางตัวละครแรมโบ้จึงต้องตัดสินใจกระโดดฮึบเดียวลงมาที่ต้นไม้แถวนั้นเพื่อชะลอไม่ให้ตัวของเขาต้องเจ็บตัวเวลาลงถึงพื้นและอาจจะต้องยอมโดนกิ่งไม้ขูดตัวประมาณหนึ่งซึ่งในตอนที่แรมโบ้ตกลงมาถึงพื้นแล้วนั้นเสียงร้องโอดโอยของเขามันก็เป็นสิ่งที่เขาร้องออกมาจริงๆเนื่องจากซิลเวสเตอร์ สตาโลนได้รับบาดเจ็บในตอนที่กระโดดหลังจากที่เขาลงทุนเล่นฉากนี้เองกับมือผลก็คือนอกจากร่างกายจะมีรอยฟกช้ำแล้วซี่โครงของเขาก็ยังร้าวตามไปด้วยแต่ถึงยังไงก็ตามมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่นักแสดงคนนี้จะไม่มีวันลืมแน่นอน ไดแอนครูเกอร์หายใจไม่ออกจาก Inglourious Basterds ปี 2009 มีเรื่องอาการบาดเจ็บน่าสนใจอีกอย่างในเบื้องหลังงานของเควินติน นอกจากประเด็นซีนของลีโอนาร์โด ดิแคปริโอที่ใช้อารมณ์ในตอนแสดงจริงๆจนแก้วบาดมือมาแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นก่อนในภาพยนตร์อย่างจังโก้ นั่นก็คือใน Inglourious Basterds โดยฉากนั้นก็คือฉากในช่วงเกือบท้ายเรื่องที่ผู้พันฮาลันดากระโดดเข้าไปบีบคอนักแสดงสาวที่เป็นสายลับอย่างบริเจตวอนฮัมเมอร์สมาร์กซึ่งหากดูแบบผิวเผินฉากนี้ก็คงจะเป็นฉากที่กดดันมากๆฉากหนึ่งและทำให้ผู้ชมได้เห็นพิษสงความเจ้าเล่ห์ของตัวละครอย่างผู้พันฮาลันดาอีกรอบ แต่รู้หรือไม่ว่าความจริงที่น่ากลัวมากๆในฉากนี้ ก็คือการที่นักแสดงสาวอย่างไดแอนครูเกอร์ที่รับบทเป็นบริเจตรู้สึกหายใจไม่ออกในตอนถ่ายทำจริงๆ เพราะการแสดงนั้นมันเต็มไปด้วยอารมณ์และความสมจริงมากๆ แถมอีกเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือฉาก close up บางช็อตเควนตินก็ได้ใช้มือของตัวเองเข้าไปบีบคอของไดแอนครูเกอร์จริงๆด้วย แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าบีบแรงหรือไม่ และเขาเป็นคนทำให้เธอหายใจไม่ออกหรือเปล่า โดยจากการคาดเดาของผู้ชมหลายๆคน พวกเขาก็คิดว่าทางตัวผู้กำกับนั้นก็ไม่น่าจะเป็นคนทำอะไรแบบนี้ และในจังหวะที่ไดแอนครูเกอร์หายใจไม่ออก ก็น่าจะมาจากจังหวะต่อเนื่อง ที่เธอแสดงกับคริสตอฟวอลมากกว่า แชนนิงไททัมเอาหัวโขกกระจกจาก Forecatcher ปี 2014 นี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่แชนนิงไททัมยอมทิ้งภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างสำหรับการมารับบทนักมวยปล้ำชื่อดังในอดีต อย่างมาร์คชูได้อย่างหมดจดสุดๆ ชนิดที่ว่าทั้งท่าเดินแล้วร่างกาย ถูกเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ รวมไปถึง acting ทุกอย่างที่มาร์คชูเป็นด้วย โดยในฉากสำคัญของเรื่องช่วงหนึ่ง ที่ตัวละครของแชนนิงนั้น ได้พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่ง ในเกมมวยปล้ำแมตช์สำคัญ ตัวละครมาร์คก็ได้ทำการเดินไปรอบๆห้องด้วยท่าทีที่โกรธสุดๆ มีการทุบตีร่างกายของตัวเอง รวมไปถึงโหวกเวกโวยวายร้องไห้ไปมาอย่างหนัก ก่อนที่เหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยการที่ตัวละคร เอาหัวไปโขกกระจกอย่างแรง จนกระจกบาดหน้าผากเป็นรอยแผล ซึ่งแม้ว่าฉากนี้ทีมงานจะทำการ setting ความปลอดภัยเอาไว้หมดแล้ว แต่แชนนิงไททัมก็ดันเล่นเกินเบอร์ไปหน่อย จนเลือดของเขาไหลออกมาจริง ๆ ประมาณหนึ่งทำให้ฉากดังกล่าวนั้นสมจริงยิ่งกว่าเดิมไปไกลมากๆ แถมตัวนักแสดงเองยังออกมาบอกในภายหลัง ว่าระหว่างแสดงเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไปในฉากนี้ เจค จิเลนฮาวทุบกระจกจาก Nightcrawler ปี 2014 ว่ากันว่าหลายๆ คนคงจะยกให้ Nightcrawler คือผลงานที่บ้าคลั่งที่สุดในชีวิตการแสดงของนักแสดงอย่างเจค จิเลนฮาวแล้ว เพราะเขาสามารถแสดงเป็นนักข่าวนอกคอกไร้จรรยาบรรณอย่างลูบลูมที่จิตใจวิกลจริตได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำข่าวอาชญากรรมและอุบัติเหตุ ด้วยการถ่ายภาพของคนเจ็บและคนตายสดๆ หรือหนักที่สุดก็คือการยอมฆ่าคนเพื่อทำข่าวที่สมจริงที่สุดออกมา ซึ่งในฉากหนึ่งช่วงกลางเรื่องนั้น เราจะได้เห็นลูบลูมระเบิดอารมณ์ออกมาในห้องน้ำหลังจากโดนคู่แข่งปาดหน้าฉกข่าวสำคัญไป และยังโดนคนในสำนักข่าวสบประมาทจนเขาโกรธขนาดที่ว่าเอามือทุบกระจกตรงอ่างล้างหน้าจนแตกเป็นชิ้นๆซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมฉากนี้มันสมจริงจนน่าขนลุกขนาดนั้นนั่นก็เพราะว่าเจค จิลเลนฮาวได้ลงทุนเอามือทุบกระจกแบบจริงๆทั้งๆที่มันไม่มีบทแบบนี้ในสคริปต์ผลลัพธ์ก็คือเขาต้องเย็บแผลตรงมือไป40กว่าเข็มเพราะถูกกระจกเฉือนผ่านนิ้วโป้งเข้าไปเต็มๆแต่ที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือความทุ่มเทของเขาในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เคยผ่านไปให้เวทีออสการ์เหลียวแลเลยแม้แต่นิดทั้งๆที่ผู้ที่ได้ชมหลายๆคนก็ต่างรู้วันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในบทและการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆของปีนั้นจนบทนี้กลายเป็นบทที่ underrate มากที่สุดบทหนึ่งแห่งยุคซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเจค จิลเลนฮาวจะกลับมามีบท peak ๆได้อีกรอบแต่ไม่จำเป็นต้องแสดงแบบสมจริงจนบาดเจ็บขนาดนี้ก็ได้เนื่องจากทางแฟนๆหรือทีมงานก็คงจะรู้สึกเป็นห่วงเขาเหมือนกัน โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของนักแสดงที่บาดเจ็บจริงตอนถ่ายทำซึ่งแต่ละเรื่องนั้นก็ล้วนเต็มไปด้วยความผิดพลาดที่น่าจดจำแทบทั้งสิ้นเพราะมันได้สอนให้นักแสดงบางคนนั้นระวังตัวมากขึ้นเพราะมันได้สอนให้นักแสดงบางคนนั้นระวังตัวมากกว่านี้หรือบางเคสมันก็ทำให้นักแสดงสามารถดึงศักยภาพบางอย่างของตัวเองออกมาได้อีกแต่ถึงยังไงความ safety ก็ควรจะเป็นสิ่งที่นักแสดงและทีมงานควรจะเตรียมการเอาไว้ให้ดีกว่านี้เพราะเหตุการณ์ในครั้งต่อมามันอาจไม่ได้ลงเอยด้วยดีเสมอไปแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีข้อมูลหรือเรื่องราวของนักแสดงที่บาดเจ็บจริงตอนถ่ายทำคนไหนนอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ